สยบดราม่า เพชร แฉหมดเปลือก โตโน่ ปมรักสามเส้า เกิดกระแสดราม่าที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างมายด์พัชรบุตรและโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ล่าสุด เพชร ธนกรวัชรปัญญาแฟนหนุ่มของมายด์ได้ออกมาตามสัญญาเพื่อสางปมรักสามเส้าและชี้แจงข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆที่สังคมให้ความสนใจ รายงานข่าวระบุว่าเพชรได้เปิดใจผ่านรายการคุยหมดเปลือกที่ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยมีมดดำคชาภาเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งได้นำเสนอประเด็นที่สังคมจับตาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีข่าวลือว่าเพชรได้เรียกเงินจากโตโน่เป็นจำนวน ห้า ล้านบาทเพื่อแลกกับการเลิกรากับมายด์ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับเขา ในรายการดังกล่าวเพชรได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์ของเขากับมายด์ซึ่งมีปัญหาสะสมมานานก่อนที่จะมีข่าวกับโตโน่โดยชี้แจงว่าเรื่องเงิน ห้า ล้านไม่เป็นความจริงผมไม่เคยเรียกร้องอะไรแบบนั้นเลยข่าวลือพวกนี้ทำให้ผมเสียหายมากซึ่งเป็นการปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่นและตรงไปตรงมา นอกจากนี้เพชรยังได้กล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อโตโน่ว่าผมไม่ได้โกรธโตโน่ถ้าเขามีความรู้สึกดีต่อมายด์จริงผมก็ขอให้เขาทั้งสองคนมีความสุขพร้อมยืนยันว่าไม่คิดจะกลับไปคบกับมายด์อีกเพราะทุกอย่างได้จบลงแล้วด้วยดีซึ่งเป็นการแสดงความปรารถนาดีและยุติความบาดหมางที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งการออกมาเปิดใจของเพชรในครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ชมและชาวเน็ตซึ่งต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายโดยหลายคนชื่นชมเพชรที่กล้าออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาและหวังว่าเรื่องราวจะจบลงด้วยดีโดยไม่มีดราม่าบานปลายอีกซึ่งเป็นการเรียกร้องความเข้าใจจากสังคม ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าโดนผู้ชายอื่นมาแอบตีหม้อของตัวเอง แต่อาจจะไม่รู้ว่าหม้อที่ครอบครองอยู่เป็นหม้อโรงทานหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสามารถเอากล้วยไปตั้งแผงได้ไหมคะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าปูเสื่อนั่งรอใส่ใจ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโทษแฟนคุณด้วยเด้อ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหัวใจคุณจะปวดร้าวให้มะพร้าวดูแลไหม